สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2567 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน เรามาถึงผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วนะคะ ปีเถาะปีนี้ไม่ชนนะ แล้วช่วงเดือนมกราคมถึงเดือน มิถุนายน มันยังเป็นช่วงปีเถาะอยู่นะคาบเกี่ยวระหว่างเถาะกับมะโรง ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราถึงวันที่ 15 เมษายังเป็นปีเถาะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเถาะชนกับชงกับตัวเองก็ใกล้จะหลุดแล้วแหละนะคะ อีกไม่กี่เดือน แต่มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าบางคนชงดี บางคนชงไม่ดีก็มีนะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงครึ่งปีแรกนี้จะเป็นอย่างไรนะคะจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์และใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่ง เราจะดูแบบจักรราศีกันนะคะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีเถาะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขอออกตัวนิดนึงนะ อาจจะดูพูดดูเหนื่อยๆ เพราะว่ามาดามไม่สบายมากอยู่ ไอหนักมาก แล้วมาดามเคยไปลองโควิด แล้วมันไอแบบจนเส้นเลือดสมองจะแตกแบบนั้น แล้วนี่ก็เริ่มเป็นแบบเดิมเลยคือไอจนเส้นเลือดในสมองเหมือนจะแตก แต่ตอนนี้คือฝืนๆเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามันฝืนไม่อยู่ระหว่างพยากรณ์มีการไอเกิดขึ้นต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้คอเจ็บแบบหนักมาก แต่เห็นว่าไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว วันนี้พอที่จะไหว ก็เลยมาพยากรณ์ให้นะคะ อาจจะพูดดูเหนื่อยๆสักหน่อย เพราะว่าเหนื่อยจริงๆ มันไอไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้ว ขออภัยนะคะ มาดามตัดต่อไม่เป็น ถ้าตัดต่อเป็นก็จะตัดเสียงไอออกให้ อ่ะ มาดูผู้ที่เกิดปีเถาะ ได้15 15ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของ เดือนมกราถึงเดือนมิถุนาปีพุทธศักราช 2567 เนี้ย เป็นช่วงของการที่ได้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตาม ถ้าคุณโฟกัสเรื่องงาน เรื่องงานดีเลยทีเดียว ถ้าคุณมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องความรัก งานคุณจะเสีย เพราะว่า 15 เนี่ยเขาบอกว่า โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นจะสำเร็จ ถ้ามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องงาน มันจะเน้นแนวที่ว่าไม่ใช่ว่าสำเร็จนะ จะเน้นแนวของการเจ้าชู้ประตูดิน ต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ที่เกิดปีเถาะถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องงานงานตึม เข้ามาไม่ขาดสายงานดีทีเดียวสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ แต่ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักเรื่องงานเวลาทำงานจะไม่มีแล้วจะไปอยู่กับเรื่องความรักแล้วที่สำคัญ ไม่รักเดียวสิ เข้ามาเพียบเลยเพราะว่าเป็นช่วงของคนเสน่ห์แรง ถ้าคุณบ้างานงานดีแต่ถ้าคุณบ้าเรื่องความรักเสน่ห์แรงมีคนเข้ามาเยอะต้องบอกแบบนี้นะคะเป็นคนที่ <coughs> 15ในที่เนี้ยบอกว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์พูดจาเพราะพูดจาไพเราะปากหวาน มันก็เลยทำให้ เสน่ห์แรงแต่ถ้าพูดจาไพเราะปากหวานเจ้าเสน่ห์เอาไปใช้กับงานคนจะชื่นชอบนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชอบว่าเป็นคนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาน่ารักเข้ากับคนได้เป็นอย่างดีจะมาดูเรื่องการเงินบ้าง52 52ในที่นี้เขาบอกว่าหาเงินเก่งนะ มีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางจากความกระตือรือร้นของตัวคุณเองคุณเป็นคนที่กระตือรือร้นมากได้เงินมาก ขึ้นอยู่กับความขยันของตัวคุณเพียงแต่ว่าในที่นี้เขาบอกว่า แต่มันมีปัญหาในเรื่องการใช้เงินเพราะว่าตัวคุณน่ะ มีเรื่องที่จะต้องมันเหมือนเราเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องพูดเลยว่า ปัญหาต่างๆ มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องแบกรับเอาไว้คนเดียวเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการเงินจึงเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีเถาะเพราะว่าด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัว เวลาที่คนในครอบครัวมีปัญหาใดๆก็ตามคุณก็จะต้องโอบรับสิ่งนั้นเอาไว้ขออภัย เสียงหายคุณก็จะต้องโอบรับสิ่งนั้นเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมีเงินเข้ามานะแต่เงินเข้ามาก็เก็บไม่ค่อยอยู่ หมดไปกับการดูแลคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเจ็บป่วยไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนไม่ว่าจะเกี่ยวกับใดๆก็ตามคุณจะเป็นคนจัดการทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดปีเถาะเอง หาเงินเก่งแต่ก็มี เงินใช้จ่ายออกไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่พูดได้ง่ายว่าเงินไม่ขาดมือนะคะไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเงินไม่ขาดมือมาดูถึงเรื่อง สหัชชะพี่น้องหรือยวดยานพาหนะบ้างนะคะ หรือการเดินทางระยะใกล้ๆได้50 50เรามาดูที่พี่น้องก่อน พี่น้องคอยมาขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เกิดปีเถาะอยู่บ่อยๆนะคะเขามองว่าคุณอะ ใจถึงพึ่งได้รักพี่รักน้องนะเพราะฉะนั้นมันก็ไปตรงกับตรงการเงินของคุณไง อย่าว่าจะดูแลครอบครัวตัวเองอาจจะดูแลไปยันพี่น้องของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นสหัชชะพี่น้องเพื่อนฝูง มักเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วหน้าใหญ่ ใจถึงปฏิเสธไม่ค่อยเป็นซะด้วยเขามองว่าเรามีตังค์นะคะไม่กล้าปฏิเสธ พอคนมาขอความช่วยเหลือก็เลยต้องช่วยไป นะคะเพียงแต่ว่าบางทีช่วยก็อาจที่จะต้องดูตามเหตุตามผล นะ ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องยวดยานพาหนะ ถ้าเรามีการเกณฑ์ของการเดินทางยวดยานพาหนะเราจะดีไหมจะปลอดภัยไหมโอเคนะยวดยานพาหนะดีไหว้แม่ย่านางรถหน่อยรถคันที่คุณใช้อยู่แม่ย่านางรถดีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะนะ <coughs> มาดู พันธุ พันธุหมายถึง อาคารที่พักที่อยู่อาศัยหรือ ที่ทำงานหรือแม้กระทั่ง พันธุเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะมาดูว่าที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางก่อนเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยของเรา ใครที่ทำงานที่บ้านก็ถือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านและที่อยู่อาศัย เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านและที่ทำงานคือที่เดียวกันแต่ใครที่ ทำงานออฟฟิศเราก็มาดูว่า เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเราและเจ้าที่เจ้าทางที่ออฟฟิศดุด้วยนะคะคนผู้ที่เกิดปีเถาะเจ้าที่เจ้าทางดุ เจ้าที่เจ้าทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราไหว้เราขอหรือเราบนบานศาลกล่าวหรือเราขอพรใดๆก็ตาม แล้วต้องทำตามนะ ต้องทำตามต้องแก้บนนะท่านดุนะเวลาช่วยท่านช่วยจริงนะเพราะว่า ในที่นี้ต้องบอกเลยว่า87 87เจ้าที่มีทั้งครุฑมีทั้งนาค มีทั้งพญาครุฑและมีทั้งพญานาคนะคะไหว้ดีๆมีราหูด้วยนะ มีราหูด้วยนะ ไหว้ดีๆขอพรดีๆเจ้าที่ดุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำคือ ไหว้แล้วขอพรแล้วถ้าเราไม่ได้บน เราก็ต้องหมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิเพื่อไปเสริมบุญให้กับท่าน นะคะเพื่อที่เหมือนกับเรานะการเราสวดมนต์นั่งสมาธิถวายผลบุญให้กับท่านเป็นการให้อาหาร เหมือนเราคนเราก็ยังต้องกินอาหารเราก็ไปเสริมบุญให้กับท่านเสริมบารมีให้กับท่านนะคะ แล้วท่านจะช่วยเหลือเรา ให้เราดีขึ้น ส่งเสริมเราดีขึ้นเรื่องด้านหน้าที่การงานกับทุกๆอย่างบางคนต้องบอกก่อนเลยนะบางคนเนี่ย ขอเรื่องโชคลาภได้ตลอดนะเพียงแต่ว่าคุณต้องหมั่นทำบุญให้กับท่านแล้วจะได้ นะคะ อ่ะทีนี้มาดู ถ้าถามถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมีไหมเจ้ากรรมนายเวรสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะมีนะคะ เป็น เป็นเจ้ากรรมทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรอะจะพูดโอ้ยไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรแต่จะมีในลักษณะไหน เจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่เกิดปีเถาะเองค่อนข้างที่จะดุดัน อโหสิกรรมยาก นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นไหว้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็หมั่นกล่าวขออโหสิกรรมแล้วก็อโหสิกรรม ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมกับคนที่เราเคยไปล่วงเกิน จะได้ไม่มีหนี้เวรติดตามกัน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเองแต่ในที่นี้บอกเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรของผู้ที่เกิดปีเถาะอโหสิกรรมค่อนข้างยาก อ่ะมาดู ปุตตะ <coughs> ลูกหลานบริวาร ใครที่อยากมีลูก ก็ถามถึงลูกในครรภ์หรือถามถึงการมีลูกได้ใครที่มีลูกอยู่แล้วปุตตะคือลูกคนแรกถ้าใครมีลูกแค่เพียงคนเดียวก็ดูแค่ตรงตำแหน่งนี้อย่างเดียวแต่ถ้า ใครถามถึงโครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำนะคะเรามาเริ่มที่คนที่อยากมีลูกก่อน คนที่อยากมีลูก ค่อนข้างมีลูกยากนะคะมีลูกยากมีลูกลำบากสักนิดหนึ่งหรืออาจจะไม่มีลูกเลยก็ได้ นะคะ แต่ถ้าใครที่มีลูกอยู่แล้ว08 08ในที่นี้บอกว่าลูกดื้อนะ ดื้อค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีลูกถ้าลูกยังอยู่ในวัยที่เล็กอยู่ไม่เป็นไรก็ดื้อตามภาษาเด็กแต่ถ้าลูกอยู่ในช่วงของวัยหัวโค้ง อย่างเช่น13ถึง15อันเนี้ยเขากำลังติดเพื่อนนะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องเลี้ยงลูกด้วยการเป็นเพื่อนกับลูก ถ้าคุณใช้อารมณ์เพราะในที่นี้ต้องบอกเลยว่าคุณใช้อารมณ์ในการดุด่าว่ากล่าวลูก ลูกรู้สึกเพื่อนดีกว่า ลูกกำลังจะเสียเพราะตัวเราไม่ใช่ลูกเองเด็กยังไม่รู้อะไรคือผิดอะไรคือถูก เขาจะรู้สึกไอ้สิ่งที่สบายใจคือสิ่งที่ถูกสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาสบายใจเราอาจจะอึดอัดใจเราอาจจะกลุ้มใจเราอาจจะต้องวางแผนในการดูแลลูกเยอะขึ้นบางคนบอกฉันเหนื่อยงานก็มากพอแล้วยังจะต้องมาเหนื่อยอย่างนี้อีกเหรอ หรือเอาเงินที่ไหนหาเลี้ยงกันล่ะนี่แหละเป็นความคิดที่มาดามเคยคิด มาดามก็เกือบเสียลูกแต่ดีว่าไม่เสียเพราะว่าลูกยังคิดได้เพราะว่าเรา ให้เขาเหนื่อยควบคู่ไปกับเราเขาจะรู้ว่าเราหาเงินด้วยความยากลำบากแต่เขาจะมีความรู้สึกเราไม่รักเขา ต้องบอกก่อนเลยนะว่าสำหรับปุตตะเนี่ย ลูกใครที่มีลูกแล้วเกิดปีเถาะ ลูกของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย ลูกชายคุณจะค่อนข้างดื้อกับคุณนะ แต่ถ้าคนเป็นผู้หญิงลูกสาวค่อนข้างดื้อกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชาย แล้วลูกชายดื้อกับคุณ ให้แม่เขาจัดการ เขาจะฟังแม่มากกว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วลูกสาวดื้อกับคุณ ให้พ่อจัดการ เขาจะฟังพ่อมากกว่านะคะ ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องโครงการใหม่ๆ ที่กำลังคิดริเริ่มจะทำ มันเป็นการทำแบบสุ่มเสี่ยงนะคะ แต่มีเกณฑ์ของการมีโอกาสที่จะพัฒนาลองเสี่ยงทำดูก่อน แต่ถามว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จไหม มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จทีเดียวในช่วง 6 เดือนแรกนี้นะคะ ตั้งแต่มกราถึงมิถุนายังไม่ประสบความสำเร็จในทีเดียว มันอาจจะเป็นการทำแบบเสี่ยงทดลองทำ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เสี่ยงมันก็ไม่รู้ช่องรั่วช่องโหว่หรือช่องผิดพลาดของมัน ถ้าเราลองเสี่ยงทดลองทำดู เรารู้การผิดพลาด เรารู้ ช่องรั่วช่องโหว่ ตรงนี้แหละมันจะเอามาพัฒนาทำให้ 6 เดือนหลัง ดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดู ปัตตนิ ความรัก สำหรับคนโสด คนมีคู่หรือหุ้นส่วน คนโสดมีเกณฑ์ มีคู่ 19 จะได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า เด็กกว่า หรือชาวต่างชาตินะคะ ต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปอย่างเช่น อยู่จังหวัดที่ไกลๆ ไกลจากกันแบบชนิดที่ต้องนั่งรถ ไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถึงจะเรียกว่าไกลนะ ถ้านั่งรถไปแค่ กรุงเทพปริมณฑลอย่างนี้ไม่เรียกต่างจังหวัดนะคะ ต้องต่างจังหวัดที่ไกลๆออกไป แต่มีเกณฑ์ได้คนที่เด็กกว่า และเป็นเด็กเก่งด้วย เป็นคนที่มีนิสัย เป็นเด็กที่มีนิสัยเหมือนผู้ใหญ่ ชอบสอนชอบบงการชีวิตเรา นะคะ แต่ส่วน คนที่ มีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์จะได้บุตร ใครที่อยากได้ลูก มีเกณฑ์ได้ลูก ใครที่มีลูกอยู่แล้ว ไม่ได้คิดว่าจะได้ลูกระวัง อะไรเขาเรียกว่าลูกแอบมาเกิด นะ ลูกหลงจะมีอาจมีเกณฑ์จะ มีเกณฑ์จะได้บุตรนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่อง หุ้นส่วน ถามว่าได้หุ้นส่วนดีไหมได้หุ้นส่วนดีนะ ในที่นี้เขาบอกหุ้นส่วนเป็นคนเก่ง ถึงแม้แต่ว่าต้องดูนะว่าหุ้นส่วนที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะต้องหุ้นส่วนที่มีอายุน้อยกว่า แต่มีความคิดความอ่านของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อันเนี้ยจะนำทางให้เราไปสู่ความสำเร็จกันได้นะคะ เขาอาจจะมี วุฒิภาวะ อายุน้อยกว่าเรา แต่มีศักยภาพ ที่ดี ที่ มีความคิดความอ่าน มี เขาเรียกอะไรมีความคิดความอ่านมีไอเดียดีๆนะคะ อ่ะทีนี้มาดูมรณะการพลัดพรากสูญเสียอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วย หรือการเดินทางไกลไปต่างประเทศได้77ผู้ที่เกิดปีเถาะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ ไปแล้วดี นะคะไปแล้วดีอาจจะมาพัฒนางานของเราหรืออาจไปแล้วอาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือบางคนอาจจะไปเพราะไปทำงานต่างประเทศจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่มีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศได้77นะคะในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าถามถึงเรื่อง การพลัดพราก ถ้าถามถึงคนป่วย ต้องถามถ้าถามถึงคนป่วยคนป่วยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนเก่าคนแก่ในบ้านมีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากจากเราไปผู้คนที่ป่วยอยู่มีเกณฑ์ที่จะจากเราไปนะ คะ หรือถ้าเกิดถามถึงเรื่องอุบัติเหตุให้ระมัดระวังคุณเป็นคนขับรถเร็ว ระวังว่าจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะต้องระมัดระวังมีเกณฑ์อุบัติเหตุได้ อ่ะมาดูอันต่อมาสุภะสุภะคือ ชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ จะมีชื่อเสียงไหมได้00ในที่นี้เขาบอกว่า สุภะความเจริญก้าวหน้าของคุณอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในช่วง ปี6ในช่วงครึ่งปีแรกของปี67นี้นะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเป็นช่วงของการที่ ยังทำอะไรยังเหมือนยังชีวิตยังล้มลุกคลุกคลานอยู่กับชื่อเสียงเรายังอาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาเราทำให้เราเสื่อมชื่อเสียงอยู่นะคะในช่วง6เดือนแรกครึ่งปีแรกยังไม่มียังไม่ก้าวหน้ายังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังอยู่กับที่เดิมไม่โดนออกจากงานก็บุญแล้วนะ ทีนี้มาดูเรื่องการงานการงานได้74นะคะ74ในที่นี้ ถ้าถามถึงเรื่อง การงาน บางคนอยากถามว่าไปสมัครงานใหม่จะได้งานใหม่ไหม มีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีเกณฑ์ได้ย้ายงานถ้าคิดอยากจะสมัครงานใหม่ก็ได้งานใหม่แต่ถ้าถามถึงว่างานที่เก่าล่ะจะเป็นยังไงมันมีปัญหาอยู่นะ มันมีปัญหาต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาของเราด้วยอาจจะเป็นเพราะเราพูดตรงพูดขวานผ่าซากเกินไปจะมีปัญหากับเจ้านายเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะ เขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรพูดจาอะไรไม่ถนอมน้ำใจคน หรือต้องระมัดระวังเอกสารสัญญา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารจะมีปัญหาเกิดขึ้นระวังมีคดีความนะคะระวังมีคดีความเกี่ยวกับเอกสารต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีเถาะ ต้องระวังเลยเรื่องเอกสารระวังให้มากๆในช่วง6เดือนแรกนี้ถ้าไม่ระวังไม่ดูไม่ตรวจทานให้ถี่ถ้วนหรือคำพูดคำจาที่ไปตกปากรับคำใคร จะส่งผลทำให้มีคดีความได้นะคะ อ่ะอันต่อมาลาภะได้66นะคะลาภะได้66โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยหรือเกี่ยวกับว่า ความมั่นคงก็ได้นะเรามาดูที่ลาภลอยก่อนได้66เขาบอกว่าคนที่เกิดปีเถาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคให้เล่นเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหาม มีเกณฑ์ที่จะได้แต่ได้ไม่เยอะ นะได้ไม่เยอะดวงของคุณเนี่ยจะได้ลาภสัตว์สองเท้ามากกว่าเพราะเป็นช่วงของดวงมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีเถาะเอง ให้เล่นเลขเก่าที่เคยเล่นด้วยนะมันก็ยังวนเวียนอยู่กับคุณหรือ อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะถ้าถามถึงเรื่องเงินเงินทองทองก็เลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามมีแต่มีโชคลาภเรื่องความรักมีคนเข้ามา ถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะขัดลาภเราเรื่องลาภลอยนะต้องบอกตรงนี้เลยเพราะเป็นช่วงมีเสน่ห์เป็นช่วงมีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดปีเถาะมีคนเข้ามาแน่นอนมาดูวินาศ วินาศสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจได้27สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจศัตรูลับๆหรือปัญหาต่างๆหรือเรื่องคดีความได้72 72ในที่นี้เขาบอกว่าเอาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจก่อนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เรามีปัญหาเรื่องงานเกี่ยวกับ เพศเดียวกัน หรือไม่ใช่เพศเดียวกันขออภัย ในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานกับผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะสร้างปัญหาให้กับคุณจะทำให้คุณ รู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจ นะคะแต่คุณจะไม่แสดงออกคุณจะเก็บไว้ในใจ ดังนั้นอะอะไรที่ เก็บได้ก็เก็บอะไรที่เก็บไม่ได้ก็ต้องคุยต้องเคลียร์ไม่งั้นมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูแล้วมันจะเกิดการระเบิดอารมณ์ได้ ส่วนศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆไม่มีนะคะศัตรูลับๆไม่มีแต่เมื่อไหร่ที่เราดีโดดเด่นขึ้นมาจะมีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังดูทรงๆสุดๆหรือว่า ไม่หวือหวาอะไรเขาก็จะอยู่ของเขานิ่งๆไม่เป็นศัตรูไม่มาทำร้ายไม่มาทำลายเรา แต่ สิ่งที่จะแก้เคล็ดของผู้ที่เกิดปีเถาะได้ ให้คุณมีเกณฑ์เดินทางอยู่ตลอดเวลา จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือจะเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาจะแก้เคล็ดกับปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามา อย่างเช่นการถูกโยกย้ายงาน การมีปัญหาเรื่องงาน ถามว่าการมีคดีความจะมีเกิดขึ้นไหม ถ้าคุณมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่ชั่วครู่ชั่วคราวแบบเนี้ย 3 วัน 5 วัน 7 วัน มันจะทำให้แก้เคล็ดตรงนี้ไป เหมือนดวงเราปรับไปปรับมาอยู่ตลอดเวลา อย่าอยู่กับที่ อย่าอยู่ที่เดิมๆตลอดเวลานะคะ มัน เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เราลืมดูอุปสรรค เจ้ากรรมนายเวร เพราะมันยังไม่ได้เปิด ขออภัยนะคะ ยังไม่ได้ดูศัตรูเปิดเผยเลย ขออภัยเพราะมันคว่ำอยู่ อ่ะ ขอเปิดดูหน่อย ศัตรูเปิดเผยนะคะ อุปสรรค เจ้ากรรมนายเวรคืออริ ลืมดูได้89 ถามว่ามีอุปสรรคไหม มีเจ้ากรรมนายเวรไหม มีศัตรูเปิดเผยไหม 89 ทำไมจะไม่มีล่ะ แล้วศัตรูเปิดเผยของคุณเนี่ย กัดไม่ปล่อยซะด้วยนะคะ แสดงความชัดเจนเลย โดยเฉพาะศัตรูที่เป็นเพศเดียวกัน คุณเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายก็ให้ระวังผู้ชายนะคะ ศัตรูกัดไม่ปล่อยแน่นอน ไม่ชอบให้คุณเด่นเกินหน้า ดังนั้นมีศัตรูมีอุปสรรคคอยขัดแข้งขัดขา คอยทำลายชื่อเสียงเรานะคะ ศัตรูลับๆไม่เท่าไหร่ ศัตรูเปิดเผยคอยจ้องทำลายล้างเราอยู่ แต่จริงๆศัตรูเปิดเผยเนี่ย อดีตต้องบอกเลยว่าอดีตเคยเป็นคนที่สนิทสนม เคยเป็นคนที่รักใคร่กับเรานะ แต่ตอนนี้พอเป็นศัตรูกับเราปุ๊บเนี่ย เขาคิดว่าเราไม่ใช่คนของเขา เขาไม่ได้เป็นคนของเรา เขาตั้งตัวเป็นศัตรูทันที แล้วก็กัดไม่ปล่อยนะคะ ดังนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดปีเถาะเองต้องระมัดระวัง ทำแบบนี้ไปเลยอย่างที่มาดามว่า เพราะในนี้มันขึ้น 89 นะ ศัตรู อุปสรรคของคุณนะคะ คู่อริของคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ มันขึ้น 89 ถ้าจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ก็เดินทางต่างประเทศอีกเหมือนกัน 8 กับ 9 คือการเดินทางไปต่างประเทศ อย่าอยู่กับที่ มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ ใครที่ทำธุรกิจที่มีเกณฑ์ต้องเดินทางไปต่างประเทศ ติดต่อนู่นนี่นั่น ดีเลย โชคดีเลยนะคะ ก็เป็นการแก้เคล็ดตรงนั้นไป มันก็เลยเป็นการที่เรียกว่าทำให้อุปสรรค ทำให้ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ Facebook ของมาดาม มาดามณัชคนอ่านดวง ทัก inbox ไปนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ